สวัสดีครับวันนี้มีร้านมาแนะนำนะครับร้านเจ้หมวยอาหารทะเลตากแห้งว่าจะเป็นหมึกแห้งกุ้งแห้งปลาจากเชื้อราส่วนใครที่ชอบของทานเล่นนะครับก็จะมีหมึกหยองไว้บริการช่วยอุดหนุนกันเยอะนะครับส่วนลิงก์อยู่ใต้คลิปนะ
โอเค สวัสดีครับ วันนี้นะครับอยู่กับผมนะครับ Ragon นะครับกับเกม conqueror's blade นะครับซีซั่น4เหมือนเดิม วันนี้ครับเราจะมาสอนวิธีการเก็บแร่นะครับ เก็บไปทำอะไร เก็บเพื่ออะไร เก็บแบบไหน และเก็บไปทำอะไรได้บ้างนะครับ ในบัวไปครับ หลังจากใครครับที่มีเซิร์ฟนะครับ ตันแล้วครับ5ตัวนะ นี่เซิร์ฟนะ เก็บมา ปุ๊บนะ ผมตั้งค่าแล้วปุ๊บเซิร์ฟ5ตัวปุ๊บ เก็บออกมาปุ๊บ ออกมาเก็บแร่ แร่เราเก็บไปทำอะไรครับเก็บไปเพื่ออย่างแรกเลย ไปทำยุทโธปกรณ์เช่นพวกปืนใหญ่ครับไปใช้ในการ war หรือใช้ในการลงแบบธรรมดาก็ได้นะไปทำ quest ประจำอาทิตย์ก็ได้พวกปืนใหญ่เขียวครับไปทำ quest ประจำอาทิตย์ ไว้ลงช่วยเพื่อนใน side battle อะไรเงี้ย field battle หรือไป war ก็ได้อะไรอย่างงี้แล้วจะเก็บอะไรล่ะเราก็ต้องไปดูที่ตัวเก็บครับว่าเราจะเก็บอะไรนะผมซึ่งไปดูในคลิปก่อนๆได้ครับไอคลิปที่แบบว่าปืนใหญ่ครับน่าจะมีครับคลิปก่อนหน้าหรืออาจจะเนี่ยครับผมอาจจะทำคลิปมา ว่าเนี่ยวิธีการทำปืนใหญ่มันใช้อะไรบ้างครับก็ไปดูตรงนั้นได้ แล้วเราจะเก็บขายทุกคนทำไงเราดูจากตรงนี้ครับวิธีการครับเรากดที่เมืองนะ ที่เมืองเนี่ยครับที่ field quest นะกดปุ๊บที่ field quest มันจะมี quest นะครับพวก3ดาวไหมครับนี่เลย3ดาว หรือไม่ก็เป็น4ดาวนี่ครับจะมี4ดาวผมเห็นอยู่นี่4ดาวเห็นไหมครับ มี5ดาวเห็นไหมครับ quest 5ดาวอย่างนี้เป็นต้น ซึ่งส่วนใหญ่นะครับเวลาเขาเจอ quest 5ดาวเนี่ย เขาจะทำ quest นี้เสร็จก่อนเพราะว่ามันได้อย่างแรกคือมันได้แต้มครับค่า honor เยอะมาก EXP อะไรเยอะครับได้ค่าประสบการณ์กิลเยอะนะ เนี่ยเช่นนี้ข้าวครับแล้วก็เนี่ยไม่ต้องห่วงครับเนี่ยมันจะมีบอก200ถ้ามันยังไม่เต็มครับข้างหน้าเลขหน้าไม่เต็มนะ เราสามารถไปเก็บเนี่ยมาขายได้ครับถ้าเราขายราคาต่ำสุดนะครับมันก็จะทำให้เราเนี่ย ขายของได้เร็วครับขายเป็นได้เงิน silver นะแต่ใช้เงินแต้มไฟเก็บครับเนี่ยเรียกการขายก็คือมาที่เมืองครับ กด Resource Market ถ้าอยู่นอกเมืองนะครับแล้วกด sell ได้เลย วิธีการ sell ก็สมมติผมจะขายเนี่ยผมกดที่แคมป์ก่อนแล้วกันกดปุ๊บผมจะขายข้าวสมมุตินะ ราคาสุดคือ648นี่ครับเนี่ย นะครับ เมื่อขายเสร็จเนี่ยสมมติมีคนซื้อเราก็จะได้เงินมา648นะครับไม่รู้หักภาษี 10% หรือเปล่านะจะไม่เนี่ยครับเนี่ยมีภาษี 10% 60 บาทก็ได้500กว่าบาทครับ ถ้าเราขายเยอะก็จะได้เยอะอยู่นะ โอเคต่อไป แล้วเก็บไว้ทำอะไรได้อีกกด U ขึ้นมาครับเทคโนโลยีเห็นไหมครับมันจะมีเทคโนโลยีที่เราเลือกอัพนะครับนี่คือเก็บหินเพิ่มขึ้นเก็บไม้เพิ่มขึ้นเก็บเหล็กเพิ่มขึ้น เก็บ นี่อะไรหนังเพิ่มขึ้นโอเคนี่เก็บไฟเพิ่มขึ้นแล้วพอเก็บขึ้นแล้วเพิ่มขึ้นมันมี skill พวกนี้ครับนี่ครับ skill พิเศษ มันจะทำให้เก็บของพิเศษนะครับ จากพวกวัสดุนั้นได้ดียิ่งขึ้นครับอย่างเช่นอันนี้ นี่นะครับ กดให้ดู เช่นอันนี้กด supply เช่นอันนี้ครับ นี่คนนี้ exotic โอเคแต่เช่นอันนี้ครับ มันจะหายากหน่อยหนึ่ง นี่ แร่ดีบุก นี่คือแร่บุกหรือ tin เก็บจากแร่เหล็กนะครับ นะยิ่ง แร่เลเวลเกรดเยอะเท่าไหร่จะยิ่งเก็บ tin ได้เยอะนะครับนะเก็บ tin นี่ไม่หมายความว่าเก็บได้เยอะขึ้นตลอดมันจะกัดสุ่มเวลาสุ่มแล้วออกมามันจะได้เยอะมากครับยิ่งเกรด3เกรด4เก็บไว้ มันจะทำอะไรได้ครับ อันนี้ทำปืนคกม่วงนะครับ ปืนคกม่วงนะ ปืนคกม่วงค่อนข้างรุนแรงมากใช้วอลนะครับ ประมาณนั้น โอเค แล้วเวลาไปเก็บเราก็ดูเลยครับ กด M ดูเลยจะเก็บอะไรเราขาดอะไรก็เก็บเลยผมมี copper mine แมรีข้างบ้านนะครับ สีเขียว นะครับเราเก็บได้นะครับ ไปเก็บนี่ครับ copper ใกล้ๆ โอเค พอดีเลยให้เราทำ quest ได้พอดี โอเควิธีการมันมีเก็บอยู่2แบบครับ บางคนเนี่ยบางทีมันแบบเป็นบ้านคนเนี่ยเขาตั้งไว้แพงมากนะอย่างเงี้ยแล้วก็ เราวิ่งเก็บธรรมดาก่อนเก็บปุ๊บวิ่งให้ถึงวิ่งเร็วๆหน่อย โอเค ปกติเนี่ย1ฟาร์มอะครับจะเก็บได้วันละ1ครั้งนะ เนี่ยครับ แล้วก็วิ่งไปกดปุ๊บ เก็บ cater มา1ครั้งเห็นไหมครับเนี่ยเหล็กราคา 1,000 ภาษี 1,000 ภาษีไปไหนภาษีมันจะเข้าเมืองของคนที่เป็นเจ้าของครับ นี่นะครับ เนี่ยก็เก็บไป นี่ครับเก็บไป โอเคทีนี้เอ้าผมเก็บแล้วแต่ผมอยากเก็บอีกอะรถมันยังไม่ตันเลยแบบคนนี้แร่นี่อยากได้มากเลยทองแดงทำไงแล้วกดนี่ครับ นะครับกดนี้คือการบังคับเก็บนะครับอันที่2ซึ่งการกดบังคับเก็บเราต้องมีใบนี้นะครับเนี่ยใบนี้เห็นไหม Requisite Order ไอใบนี้ได้จากการทำ quest ครับ quest ประจำวัน quest รายอาทิตย์เงี้ยครับจะมีโอกาสได้นะแต่ไม่รู้สึกจะเป็น quest ประจำวันเก็บซากก็มีโอกาสได้นะลองกดดูสักใบหนึ่งปุ๊บเราก็เห็นไหมเราก็จะเก็บเองทั้งที่นี่ครับ Daily Yard Fill เนี่ยครับมันหมดไปแล้วเห็นไหมเราเก็บได้อีกคือบ่อแรกทุกบ่อเราเก็บได้ครับวันละครั้งนะประมาณนั้น เราเก็บได้อีกนี่ครับเก็บเห็นไหม เขาจะแร่เราได้ไหมได้แร่ด้วยครับนี่ผมมี perk ที่ว่าได้ของเยอะอยู่ก็จะได้อยู่ โอเคไหมครับได้แร่พิเศษไหมครับ โอเคแม้เราก็จะได้แต้มครับเทคโนโลยีไหม222เนี่ยมาอัพเนี่ยเราอัพได้ยังครับใช้ 9,000 นะ โอเคไม่ได้ก็อัพไปเรื่อยทำให้เราเก็บไปเรื่อยๆก็เอาแร่กลับเมือง แร่พวกนี้เอาไปทำปืนใหญ่ไปทำอุปกรณ์ทหารได้นะครับ ซึ่งอาจจะต้องทำคลิปแยกนะเพราะมันค่อนข้างละเอียดมากพวกการทำปืนใหญ่แต่ละอันทำอะไรแล้วก็พวกทำอาวุธทหารนะอาวุธทหารมันดียังไงล่ะครับทำแล้วมันสามารถให้เราอะครับมากดซ่อมทหารได้ครับ เนี่ยครับมากดซ่อมทหารเนี่ยซึ่งมันจะถูกซึ่งผมแนะนำว่าพวก4ดาว5ดาวควรจะไปทำนะครับถ้าเกิดมีเวลานะซึ่งมันจะไปทำไกลหน่อย ประมาณนั้นอาจจะทำที่เมืองต่างๆครับทำแล้วก็ทำไว้ มันจะดีกว่าใช้เงินไฟซ่อมครับประมาณนั้นมันจะถูกกว่า โอเคนะแต่ต้องระวังโดนปล้นนะครับออกไปครับต้องนะมีทีมงานเวลาไปทำของทำอะไรเนี่ยพยายามพกทหารโหดไปครับ แต่จะเอาชาวนาวิ่งไปนะครับแตกนะครับบอกเลยโดนปล้นหมดเลยนะ โอเคเอาเนี่ยเต็มครับคลังเต็ม แป๊บนึงนะ โอเคเอานี้ก่อนเอานี้ออกมา โอเค เอา โอเค ครับเนี่ยพวกของเต็มเราเก็บของปุ๊บเนี่ยเราก็อันนี้ทำไงนะมันติดในรถกด Resource Market ครับกดขายไปก่อน นี่ นะครับนี่ใส่ไปเลยราคาต่ำสุด1วัน ครับของเข้าตลาดไม่ได้ว่างแล้วครับที่ว่างมันจะเก็บของได้ครับ โอเคนี่โอเคปุ๊บนี่ครับ การเก็บแร่เก็บทรัพยากรก็จะมีประมาณนี้นะครับ คือหรือเมืองไหนที่เขาแบบว่ามุดกิวเราเป็นศัตรูเขาเงี้ยเขาไม่ให้เราเก็บใช่ไหมเราก็กดใบบังคับเก็บได้นะครับอันนี้เป็นทริคนะไปกดใบบังคับเก็บได้เลยครับใช่ ไม่มีอะไรที่หยุดยั้งได้ถ้ายังมีใบนี้ครับโอเคนะลดไปอันหนึ่งนะครับ ครับส่วนใครที่ชอบนะครับก็ กดไลค์กดติดตามนะครับแล้วกดสั่นกระดิ่งให้ผมนะครับใครอยากรู้เรื่องเพิ่มเติมพิมพ์ไว้ใต้ล่างนะครับผมจะค่อยๆทำคลิปออกมาเรื่อยๆนะเพื่ออยากให้ทุกคนมาเล่นกันเยอะๆนะครับโอเคครับวันนี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ